ครับ เอาเตารีด นะครับ เตารีด แช่น้ำส้มขามนะครับ เอาเตารีดแช่น้ำส้มขามให้มันออกเหลืองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มาเลยมันดำปี๋เลยครับ นี่น้ำส้มขามนะครับ น้ำส้มขาม น้ำส้มขามนะครับ อย่าไปขัดนะครับ ต่อไปขัดมันจะเป็นรอยครับ เราลูบก็พอนะครับ ลูบก็พอนี่ครับ เหลืองอ่อยเลยครับ มันเป็นทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวแช่ไว้สักวัน เดี๋ยวค่อยเอามาถูๆ นิดๆ นะครับ อย่าให้เป็นรอยครับ เนี่ยครับ เตารีด เตารีดโบราณนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาขัดนะครับ ขัดทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวขัดทองเหลืองเตารีดนะครับ เรามาเช็ดนะครับ มันจะออกสีเหลืองเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันเลย โอเค นี่ครับ ลูบ มันจะออกสีหนักๆ เลยครับ ทองเหลืองสมัยก่อนนะครับ เหลืองสมัยก่อนนี่แกเช็ดนิดๆ นะครับ ถ้าเหมือนเราถู มันจะถูโดยด้ามทรายมันจะขึ้นลาย มันเป็นรอยนะครับ นี่ครับ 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 สวยเลยครับท่านผู้ชม นี่ทองเหลือง ทองเหลืองเก่านะครับ ทองเหลืองเก่า ทองเหลืองเก่าๆ โบราณ ที่ขัดครับ โอเคเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอหมาดๆ ทิ้งน้ำ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ทองเหลืองเก่าๆ โบราณนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยไม่สวยนะครับ นี่ทองเหลือง เตารีดนะครับ เตารีดทองเหลือง โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะเช็ด เช็ดสักนิดนะครับ เช็ด สีหนักเลยครับท่านผู้ชมสีหนักเลยนี่ เรื่อง สนใจตักมาได้นะครับตักมาได้ ครับ นะ เจ้าเห็นเตารีดหนักแล้วไหมนี่ เตารีดหนัก
อ๋อ เคยมีกันล่ะ
นี่เลย
เคยมีกันละพูดอะไรก็ไปเนี่ย
อันนี้ครับท่านผู้ชม
สีดำเหรอ
นี่
เออก็ได้ท่านดีได้หมดประกันตัวลงก็ได้
นี่ครับท่านผู้ชม สวยไหมครับนี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ สวยสะอาดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จ แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องอำนาจ channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ